สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเล่าเรื่องลึกลับในค่ำคืนนี้ เรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟัง อาจทำให้คุณตั้งคำถามกับสิ่งที่เราเรียกว่า เวลา ว่ามันตรงไปตรงมาจริง ๆ หรือ บางครั้งมันอาจเล่นตลกกับเรา คืนนี้ผมจะพาคุณไปพบกับเรื่องราวที่ถูกบันทึกไว้ในอังกฤษ เรื่องของโรงแรมที่ไม่มีอยู่จริง ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า คู่สามีภรรยาชาวอังกฤษ เจฟฟรีย์และพอลีน พวกเขากำลังเดินทางข้ามประเทศฝรั่งเศส ขับรถไปเรื่อยๆ ผ่านทุ่งหญ้าและถนนสายยาวที่ทอดตัวไปไม่สิ้นสุด เวลาล่วงเข้าสู่ค่ำ ทั้งคู่เริ่มเหนื่อยและอยากหาที่พักคืนหนึ่ง และนั่นเอง พวกเขาก็เห็นป้ายไม้เล็กๆข้างทาง เขียนบอกว่ามีโรงแรมอยู่ไม่ไกล ทั้งคู่จึงเลี้ยวรถเข้าไปตามทางนั้น และสิ่งที่เห็นมันเหมือนกับว่าพวกเขากำลังย้อนเวลากลับไป โรงแรมนั้นเป็นอาคารก่ออิฐโบราณ หน้าต่างไม้เก่าๆ แสงไฟสีส้มสว่างลอดออกมาจากในห้อง พนักงานต้อนรับแต่งตัวด้วยชุดที่ดูโบราณมากๆ ผู้ชายใส่เสื้อกั๊ก กางเกงเอวสูง ผู้หญิงสวมกระโปรงยาว พวกเขายิ้มแย้มต้อนรับอย่างสุภาพ เจฟฟรีย์กับพอลีนรู้สึกว่าบรรยากาศทุกอย่างมันไม่เหมือนโรงแรมทั่วไปที่พวกเขาเคยพัก แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แค่รู้สึกว่ามันคลาสสิกดี ห้องพักที่ได้ยิ่งแปลกเข้าไปใหญ่ ภายในมีเฟอร์นิเจอร์ไม้หนักๆ เตียงแบบโบราณ หมอนและที่นอนแข็ง ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีทีวี ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกสมัยใหม่เลยแม้แต่นิดเดียว บนผนังห้องมีรูปภาพวาดเก่าๆแขวนอยู่ ทุกอย่างเหมือนย้อนกลับไปในยุคต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ทั้งคู่พักผ่อนอย่างสงบ ตื่นเช้ามาก็ลงไปทานอาหารเช้า อาหารเรียบง่าย ขนมปังแข็ง เนยแข็ง และกาแฟร้อนๆ ไม่มีไข่ดาว ไม่มีไส้กรอก ไม่มีอะไรเหมือนโรงแรมปกติในยุค เจ็ดสิบ แต่พวกเขาก็คิดแค่ว่านี่คงเป็นเสน่ห์ของโรงแรมท้องถิ่นก็เท่านั้นเอง รุ่งเช้าพวกเขาเช็คเอาท์แล้วขับรถออกเดินทางต่อ แต่เมื่อเล่าเรื่องโรงแรมนี้ให้ชาวบ้านฟัง ทุกคนกลับส่ายหัว ไม่มีใครรู้จักโรงแรมที่พวกเขาพูดถึงเลย ด้วยความสงสัย เจฟฟรีย์และพอลีน พยายามขับรถย้อนกลับไปตามเส้นทางเดิม พวกเขามองหาป้ายไม้ที่เคยเห็น แต่ไม่ว่าจะขับไปกี่รอบ ป้ายก็หายไป และที่น่าขนลุกที่สุด โรงแรมนั้นหายไปเช่นกัน ทั้งคู่ไม่ยอมแพ้ พวกเขาลองค้นข้อมูลเก่าๆ จากบันทึกท้องถิ่น และสิ่งที่เจอทำให้พวกเขาขนลุกซู่ เพราะโรงแรมที่มีลักษณะตรงตามที่พวกเขาเล่าเคยมีอยู่จริง แต่โรงแรมนั้นปิดกิจการไปตั้งแต่ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง พูดอีกอย่างก็คือ ถ้าเรื่องเล่าของเจฟฟรีย์และพอลีนเป็นความจริง นั่นหมายความว่าพวกเขาไม่ได้พักในโรงแรมธรรมดา แต่พวกเขาอาจก้าวข้ามเวลากลับไปพักในโรงแรมที่ตายไปแล้วเกือบ สี่สิบ ปี หลายคนเชื่อว่านี่คือหนึ่งในเหตุการณ์ Time Slip หรือการข้ามเวลาที่โด่งดังที่สุดในโลก คำอธิบายมีมากมาย บางคนว่าเป็นแค่ความเหนื่อยล้าที่จดจำผิด บางคนว่าอาจเป็นความฝันที่ผสมกับความจริง แต่ก็มีอีกหลายคนที่เชื่อว่า บางครั้งเวลาไม่ได้เดินเป็นเส้นตรงตลอดไป มันอาจบิดงอ เชื่อมต่อกันชั่วขณะ และถ้าคุณโชคดีหรือโชคร้ายพอ คุณอาจหลุดเข้าไปสัมผัสกับมัน คืนนี้ถ้าคุณเดินทางแล้วเจอป้ายไม้เล็กๆข้างทางที่ไม่คุ้นเคย คุณจะกล้าเลี้ยวเข้าไปหรือเปล่า หรือคุณจะขับผ่านไป เพราะกลัวว่าจะได้พักในโรงแรมที่ไม่มีอยู่จริง